สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VITMIN อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม mini world อีกแล้วนะ ก็คลิปนี้นะครับเราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วกันนะครับ เป็นคลิปผจญภัยเนาะ คลิปนี้นะครับผมมีไอเดียอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือผมอยากจะสร้างรั้วใหญ่ๆนะครับ เป็นรั้วหินนะครับ ก็อาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับ บ้านประมาณ ห้าหก หลังนะครับ แล้วก็จะทำเอ่อพื้นที่สำหรับชาวบ้านด้วยนะครับ ผมก็จะเตรียมตัวจับชาวบ้านด้วยนะครับ ในอนาคตนะ ก็จะเอากว้างประมาณ ก็ระดับหนึ่งอะ มีไข่ไก่ด้วยอะ เก็บไว้ อืม เนี่ย ให้มันอ้อมบ่อตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยจะกว้างประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็อ้อมไปฝั่งนู้นนะครับ ไปจนถึงนู่นเลย ด้านหลังคอกสัตว์ฝั่งนู้นเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะ ก็ตอนนี้ผมซื้ออีเตอร์มาจากพ่อค้าแล้วนะครับ คลิปนี้สงสัยจะต้องทำกันยาวนะ เอ่อ เก็บมั่วเลยคราวนี้ <laughs> ไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมขอไปขุดหินก่อนนะครับ จัดของเสร็จเมื่อกี้ นี่เลย นี่คือถ้ำของเรานะ ในอนาคตตรงนี้ก็จะเป็นทางลงเหมืองนะครับ แต่ตอนนี้ก็ขุดหินก่อนนะ จะใช้ทำกำแพงนะครับ โอเค พอก่อนเดี๋ยวกลับขึ้นไปก่อนนะครับ ได้มาจำนวนหนึ่งก็ไม่ได้เยอะมากนะ เดี๋ยวเราลงมาขุดใหม่นะครับ อืม โอเค เกือบ เกือบบึ้มบ้าน ก็ตอนนี้ผมก็เก็บหินมาจำนวนหนึ่งนะครับ นี่เลยนะ ก็ดูเยอะอยู่นะครับ แต่ก็คงจะไม่พอสร้างรั้วขนาดใหญ่นะ ก็คงจะต้องหามาอีกเยอะเลยล่ะนะครับ อืม ผมจะเริ่มแต่ตรงไหนดีอะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำประตูไว้ตรงไหนดี ประตูเข้าเมืองนะครับ ก็ตรงนี้ละกัน นี่ เอากว้างประมาณนี้ ปึ๊บ อ่ะ สูงเท่านี้พอนะครับ เอาประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวนับดูก่อนนะสูงกี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าบล็อกนะครับ เอาสูงประมาณห้าบล็อกพอเนาะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมทำพื้นที่เลยแล้วกันนะครับ คือเนี่ยทำแบบต่ำๆอย่างนี้ไปก่อนเนาะ แล้วค่อยมาเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือเหมือนทำเป็นแบบ เขตให้เรารู้อะว่าเราจะต้องทำรั้วกว้างประมาณนี้นะ เอายาวมาถึงไหนดี อย่างนี้ได้ไหม ด้านหลังตรงนี้ก็จะทำเป็นที่อยู่ของชาวบ้านนะครับ แล้วก็ทำฟาร์มทำอะไรให้เขาด้วยนะ อ่ะ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปดูฝั่งทางด้านคอกหมูก่อนนะ ต้องไปเริ่มทำจากด้านหน้าอีกนะครับ อ่า มาฝั่งนี้ โอเคนะครับ เขตมันมาสุดอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงกันหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าไม่น่าตรงอะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวแก้ทีหลังนะครับ ไป ยาวเลย โอ้โห ไม่ตรงจริงด้วยนะครับ กะยังไงเนี่ย นี่แหละ เดี๋ยวจะได้กว้างๆนะครับ โอเค มืดละ เดี๋ยวไปนอนก่อนนะครับ หินก็หมดไปเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะเสริมขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก่อนนะครับ เป็นสองชั้นนะครับ แล้วค่อยเสริมไปอีกเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าชั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็สูงสุดแค่ห้าชั้นเนาะ เดี๋ยวนอนก่อน พรุ่งนี้ไปทำใหม่ พรุ่งนี้ไปทำต่อ ไม่ใช่ใหม่ ข้าวสุกแล้ว พร้อมเก็บเกี่ยว เป็นอาหารของเรา ในการทำงานนะ ได้สามครั้ง ได้ขนมปังสามก้อน เป็นมื้อเช้าเลย โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้าเลยแล้วกันนะครับ ชั้นที่สอง ชั้นที่สองนี่ก็กันคนป่าได้แล้วนะครับ แต่ผมจะทำห้าชั้นเนาะ ตรงนี้มันขึ้นได้อะอ่ะ เติมไป ว่าจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ทำสูงๆไล่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แบบเนี้ย อ่ะ นี่ขุดออก โอ้โห หมดแล้ว โอเค ได้เท่านี้ก่อนนะครับ นี่แหละ กำแพงใหญ่ของเรา เดี๋ยวค่อยทำสูงขึ้นไปอีกนะ เดี๋ยวผมขอไปขุดหินเพิ่มก่อนละกันนะครับ พังเรียบร้อยนะครับ ก็ โอเค คุ้มแล้วล่ะนะ ก็ได้มาเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวไปนอนก่อนดีกว่านะ น่าจะมืดแล้วล่ะตอนเนี้ย จริงๆด้วยนะครับ ด้านนอกมืดละ อุ้ย แล้วผมหิวด้วย ลืมดูอาหารตัวเองนะครับ ฝั่งนี้มีฟักทอง โอเค นอนก่อน อาหารผมเหลือแค่ฟักทองอ่ะ แล้วก็อย่างอื่นอีกนิดหน่อยนะครับ ข้าวก็ยังไม่โตนะ กินฟักทองก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเอาไปปลูกเยอะละ สี่ห้าต้นเลยนะ โอเค ไม่รู้ว่าจะพอทำหมดหรือเปล่านะ แต่ถ้าทำชั้นสองเนี่ยผมว่าพอทำอยู่นะครับ แต่ถ้าจะทำชั้นที่สามเนี่ยผมว่าไม่น่าพอนะ ต้องทำมาฝั่งนี้ หนึ่งสอง โหเจ็บตัวอีกอะ นี่มันก็ชั้นที่สามแล้วนี่ โอเค ทำชั้นที่สามไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกสองชั้นนะครับ เพื่อที่จะให้มันสูงห้าชั้นเนาะ แต่ตอนนี้ก็พอกันได้แล้วล่ะนะครับ ไม่รู้ว่าการคนป่าเข้าหรือว่าการคนป่าออกเนาะ เพราะว่าหินไม่น่าพอ เจ็บตัวอีกอะ เจ็บอีกไหม ทิ้งไว้นี่ก่อนละกัน ไก่หลุดมาแต่ไหนเนี่ย เพราะว่าไม่น่าจะใช่ไก่หลุดอะ ไก่ป่านะครับ ไม่พอแง่มๆเลย เหลืออีก หกสิบสี่ หกสิบสี่ เป็นเท่าไหร่อ่ะ ร้อย ยี่สิบแปดเหรอ ตรงนี้หรอ ไม่มีอีเตอร์มาขุดหินด้วย เอาไว้ทีหลังแล้วกันนะ ตอนนี้ก็เอาสูงแค่สามบล็อกไปก่อนแล้วกันนะครับ อืม วางผิดอีก ไม่ถึงอ่ะ ยังไงก็ไม่ถึง อีกไกลเลย น่าจะต้องไปขุดเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม หมดแล้วเนี่ย นู่นเหลืออยู่ตรงนู้นเลยอ่ะ สี่สาม สอง หนึ่ง หมด นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปขุดเพิ่มอ่ะ ไม่พอ แต่โชคดีที่ผมซื้ออีเตอร์มาอีกหนึ่งชุดนะครับ เพราะว่าเจอพ่อค้าพอดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมเองนะ เดี๋ยวเราไปขุดกันต่อ อาหาร นี่แหละนะครับ อาหารเลี้ยงประทังชีวิตของเรานะ ตอนที่เราทำรั้วอยู่นะครับ ฟักทอง จะใช้ถาวรเลยนะ <laughs> ขี้เกียจเปลี่ยน อ้าว เนี่ยชอบบางเกินเงี้ย แล้วก็ไม่พอ หมดแล้ว จะถึงไหมเนี่ย ไม่น่าถึงอ่ะ อุ้ย ไปวางผิดอีก ไม่ถึงอ่ะ น้องๆ อีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ ต้องไปขุดเพิ่มนะครับ โอเค ผมว่าน่าจะพอละ โอ้ย ติด ชั้นต่อไปก็จะเป็นชั้นที่สี่นะครับ แต่ตอนนี้คือผมทำชั้นที่สี่แล้วอะ เนี่ย เห็นไหม ฝั่งนี้มีสองชั้นเอง อ่ะ ทำสูงอีกหน่อยนึง ติดอะ โอเค เอ้า วางผิดอีกอะ เรียบร้อย กำแพงเมืองของเรา ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ต้องทำให้ครบห้าชั้นก่อนถึงจะเรียกว่าเสร็จนะ เอาประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ อืม แล้วก็จะต้องปักไฟให้ทั่วๆเลยนะครับ ป้องกันคนป่าเกิด แต่ผมว่ายังไงมันก็ต้องเกิดอะ แต่ ก็จะทำนักรบออกมาด้วยนะครับ เปลี่ยนชาวบ้านให้กลายเป็นนักสู้ด้วยนะครับ ก็จะเอาไว้ป้องกันรอบๆบ้านเลยนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาทำรั้วกันต่อนะ คลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพามพาม